เอาละครับกาบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเดอะไฟนอลอีกแล้ววันนี้ผมมาเล่นคนเดียวแล้วก็จะมา Solo anking, โซโล่เลนกิ้งทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือจะเอาตัวเล็กนี่แหละไปโซโล่นะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะแต่ก็จะลองดูแล้วกันแล้ววันนี้นะครับเซตปืนที่ผมจะเอาไปเล่นนะก็คือจะเป็น l อ1เฮดวันเขาบัฟมา2ดาเมจนะก็ถือว่าแรงขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรแหละแล้วก็อีกชิ้นหนผม ชัางใจอยู่ว่าผมจะเล่นเป็นหายตัวหรือว่าพุ่งดีเอาหายตัวไปดีกว่าไหมเผื่อแบบจังหวะฉุกเฉินเอ๊ะไม่เอานี้แหละเอานี่ไปครับแล้วก็เปลี่ยนจากแก๊สเป็นหายตัวแทนแล้วกันเอาไปเซตนี้แหละไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่นานนีน่นานๆเดี๋ยวเราโดนคลิกออกจากเซเวอร์เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องนั้นอยู่ผมยังแก้ไม่ได้ตอนนี้นะโอเคปะเรากดกันเลยランキングทัวร์นาเมนต์ในการโซโรตัวเล็กโอ้โห We're about to kick off in Las Vegas, where our contestants will try to outshine Rush, the god strip. Brought to you by Holto. All right, the big splash, the overdogs, the kingfish, and finally the socialized. เราสู้ยากันความตัวเล็กของเราจะอยู่รอดเปล่าเพราะว่าน่าจะไม่รอดเลยดูทรงละเจอใหญ่สองอย่างรอบหนึ่งสู้กับตัวเฮียแล้วก็ไม่ไหวตอนนี้น As you watch these teams battle, remember that a full oh team wipe oh and yeah, tournament yeah. play isn't just a setback in the arena, it's a financial hit on the scoreboard. ก็คือตอนนี้ผมก็ได้ใส่แคทเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะยิงศัตรูที่มันเข้ามานะแล้วก็มันจะมีแคทเอาใกล้ๆเราอีกอันหนึ่งก็เลยไปป่วนในแคทเอานั้นอยแล้วกันไปดอนระเบอดกล้ว From our producers that we're about to launch an event. Our contestants better buckle up. The oh time. Time just a cash out. Who wants it our our so to be a little bit more? Cash out complete for the king mission. มันน่าจะยังไม่จบว่ะพี่ชายคือเราไปเล่นโทกน,น,นก่อนหรอเรื่มีคำว่าก่อนหรอกไอ้สัสถ้าเข้าทขโท,ทานแล้วก็คือโทนเลยทั้งานยังไม่จบอะ่ะถ้าเกิดว่ากูรอมึงมมกูเล่นแล้ไม่จบเกมกูมจจรูงารามาทำงานอยู่เนี่ยอา้าวต <laughs> ัน <laughs> น,น,ๆๆนึงโอ้เอ็มหมดเลย The Vogue. And they are off with the sun shining and clear skies, our contestants will enjoy great visibility as they strive for fame in the arena. The arena looks like it's fresh. could be witnessing Watch the ยเกือบไม่รอดแล้วไงกูเอ๊ะแล้วผมโคตรโลกอะจังหวะเนี้ยโอ้กูยิงไม่โดนนะเหเฮียโอเค่ยเพือ่อน แปงจอแปงสะบัดเจ๊แม่เห็นแล้วแหละได้ยินแล้วแหละเมื่อกี้อ่ะโอเคได้หนึ่งแขเอาละแล้วจังหวะนี้นะครับไอ้ย่าแม่งคือแบบผมได้ยินเสียงไอ้ตัวเล็กมันหายตัวเข้ามาใ,ใกล้ผมแล้วเว้ยแล้วผมแม่งหาไม่เจอผมก็เลยยิงมั่วเลย A really contestants. Are initiating a Our contestants are about to face a barrage of meteors, but it's a chance for them to prove that those are just rocks and that they are the stars. ในผมก็มาเาบบรียนแคทเอาแบบฟรีก็บ่อยเพื่อนจริงไปส่วนเราก็หว,วานปูดีแคทเอาอ่ะก็คือแคทเอานี้ก็ได้นะทุกคนแต่ผมตัดออกมีบสบเสียงรบกวน,นดิบผมก็เลยต้องแท็กออกไปไปิดเสียงดี ่ต้องใส่แล้วเพื่อนไม่ต้องใส่แล้วปล่อยเลยปล่อยเลยเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่แล้วปล่อยเลยแม่สด พอเจอที่หยาบเลยมันอยู่อารม์เกมอ่ะก็นนเท่าทีรอบนี้ถือว่าเพื่อนเล่นดีขึ้นเยอะนะจากรอบที่แล้วนี่เมื่อกี้มันมั่วไปอ่ะรอบก่อนอ่ะมั่วมากเลยดีกว่าเพื่อนเราอ่ะรอบนี้ดีขึ้นและวตายกันน้อยลงได้เล่นเราจะผ่านรอบสามไหมเดี๋ยวมาดูกันโอเคมาเรามาต่อในรอบสามครับดูว่าเราจะรอดไหมเดี๋ยวเราดูก่อนทีมอะไรบ้ง โอ oh, uh, да, e e um? ้เราเจอทีมเดิมเลยเฮดเฮดสองตัวแล้ว huh. ก็มีแอลตัวหนึ ah ่งนะแอลสองไอ้มีแอลเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งต้องดูก่อนครับว่าเอลเขาเป็นยังไงหายตัวด้วยผมเล่นยากนะถ้าเป็นแอลหายตัวเพราะผมผมไม่ใช่แอลหายตัวผมเป็นแอลแบบพุ่งอะจะสู้ไอ้พวกแอลหายตัวยากไม่เอวของแก้ทางมาด้วยประเด็นอะ Need to reboot, team white. Looks like they took the and got hooked. Oh delivery. Oh uh -huh. <some> <leaving everything> you <copyrightorigines> <groansForm últimos> shoelights Go shield the And we have another steal in the books thanks to the mighty Oh yeah Here. An awkward moment for the socialites. Team wiped. The mighty are in the driving Start seat. Them, three. The socialites have a cash out in the works. Last contested. A bit of virtual catastrophe for the mighty, Team White. Our teams need to keep it tight out there. In this tournament match, a Team wipe will cost them cash. The Vogues have kicked off a cash out. A good match so far, and I have a feeling our contestants are going to show a lot more discussion. <laughs> oh boy, Scotty, I hope our virtual insurance plan covers this kind of chaos. <laughs> the Mighty are back on the scene. Super move by the Kingfish. Cash out complete. Just when you thought they were out for the count, the Kingfish hatch a regal return. The Kingfish will need to try again. Road Team Wiped. A quick reminder for our audience that a complete Logues just made their return to the arena <laughs> Despite being roof. taken out of a vault by the mighty. อยู่นะเราได้อยู่เพื่อนโอเคเลตเตอร์ว้าเฮ้เรบสุดท้ายแล้วทุกคนเราไปถึงรอบสุดท้ายว่ะรอบนี้ผมเป็นตัวถ่วงเพื่อนอ่ะเอ้ยผมตายเยอะมากเลยผมตายไปแปดตัว Okay, folks, it's the big show. It's what we've all been waiting for. It's the final round. All right, the Vogues versus the Socialites. The stage is set. It's showtime. Vault 1 is being unlocked by the Vogues.

The socialites have respawned. Lich grenade out. Cash out swiped. Wow. Scotty, it's a game changer, shifting the momentum. For now, anyway. And the responsibility of avoiding a team wipe is now resting on the shoulders of the Bones' last contestant. Go! Down there! Enemy spotted! Down there! อมันมีหายตัวว่าเล่นยากดูไว้เพื่อนชกคนหนึ่งชกคนหนึ่งชกคนหนึ่งผมมาเล่นยากเพราะมันมีตัวเล็กหายตัวไงผมโดนตัวเล็กลูกซองหายตัวทีเดียวก็ตายแล้วจริงๆฝัง่งเขาตัวใหญ่เล่นตีอยู่นะเล่นเก่งด้วยดูดิยิงไปยับเลยที่ผมตายยับเลยนะแต่คือเกมนี้มันก็วัดกันที่แคทเอาเนอะแคทเอาเรายึดได้ก็เพ่าะนั้นอะ แม่งป่วนชิบหายเลยเรียบร้อยไว้ไวดิแจกเอาเพื่อนแล้วกูยึดแล้วด้วยแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเลื่อเเลื่อเเลื่อนเอาจริงๆนะบอกว่าเซตปืนที่เวอร์ที่สุดนะตลอดตัวเล็กนะในเล่นทร์นาเมนต์นะบอกว่าแม่งหายตัวเวอร์สุดแล้วเว้ยหายตัวแล้วก็ลูกฟองอ่ะที่เคยเล่นแต่ก่อนอ่ะถ้าเป็นปืนเนี้ยนะ ถ้าเป็นสกิลนี้แล้วเอามาปืนนี้มาเล่นนะเพราะว่าไม่เวิร์กต้องเอาสกิลนี้แล้วก็ปืนที่ว่าผมเล่นนะ่ะไอเอ็มวนะันวันอ่ะผมว่าน่าจะเวิร์กกว่าเกมนี้เข่าวัดที่แคทเอาครับผมเอาว่ะจัดเดียวจัดเดียวจัดเด,วดเดียวจบเลยเหรอ ไปแล้วช็อตเดียวจบเลยอ่ะโอเครอบนี้ได้เพื่อนดีนะครับยูเดียผมตายเยอะมากผมตายแต่ก็เฉลี่ยเอาจร,จริงเฉลี่ยต่ละเกมมันก็เท่ากันแหละแต่เพื่อนอีคนน่ยยิงเยอะอยู่โอเคครับถือว่าโอเคเนาะยูเรียรอบนี้ผมแทบไม่ได้ยิงเลยอ่ะทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะเพราะว่าโดนไอ้นี่แล้วก็ถ้าถ้าสมมติผมเอาหายตัวกับลูกซองมาผมว่าแม่งโอเคโอเคเกมมันไม่ให้เราเล่นละไปเตรียมตัว โอเคงั้นเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมจะมีคอนเทนต์อะไรมาใหม่ๆก็รอติดตามชมด้วยนะครับโอเค่ะ